ห้าโลกันนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก อืม สี่จุดสองสาม ฮะ ฟักสองใบฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ว่าจะได้ฟักแล้วจะไปจะเป็นอะไรครับนะ แล้วมาเจอกันตอนฟักนะครับ ตอนนี้นะฮะ ไข่ก็ สี่จุดเก้าแปด กิโลแล้วฮะ นี่ครับ สองฟอง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มา วิ่งต่อ ไข่ฟักแล้ว มาดูกันว่าจะได้อะไร อือหือ ไม่อยากรู้เลยนะฮะ ห้ากิโล โอ้โห ไอ้เหี้ย นิโอรันเหรอ ใช่ไหม อืม อุ้ย อีกฟอง อือหือ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ขั้นเทพ โอ้ย โอ้ย ได้ไข่สิบกิโลเมตรมาแล้ว ปะ หรือว่าอะไร อ๋อ ฟักไข่มา โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอ้ย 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 เดี๋ยวก่อน อีโว ให้ดูเพิ่มเติมเลยดีกว่า ไหนๆก็ได้นิโดรัน อีโว ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ดู อีโว นิโดรันต่อ อืม อี โดรัน สเตตสูงสุดน่าจะเมื่อกี้หรือเปล่า น่าจะอันนี้แล้วมั้งครับ มามามา อีโวครับ จุ๊บ หนึ่ง โอ้ อีโวนิโดรัน น่าดูจังเลย อะไรจะน่าดูขนาดนี้ โอ้ นิโดรัน นิโดรัน กลายเป็น กูก็มีแล้วนี่นะ อืม ได้ เอช พี นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดแชร์ ไลค์ subscribe กันเยอะๆนะฮะ ช่วงนี้ทำ Pokemon go เยอะก็อย่าเบื่อนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปทำแนวอื่นแล้วนะฮะ เพราะว่าแบบ ช่วงนี้อยู่หอไง อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรด้วยครับ เพราะว่านะ อยู่หอ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน แล้วแจกันนะฮะ จูบุ จูบิ จอบะโอ